สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำโหมดการเล่นต่างๆของเกม มหากาพย์กลยุทธ์ฉบับจิ๋วกันนะครับ นอกจากที่ผมสอนไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ยังมีโหมดการเล่นต่างๆที่น่าสนใจอีกนะครับ ไปดูกันเลย
โหมดการแข่งขันแบบทีมสำหรับผู้เล่น สี่ คน ในโหมดนี้ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ทีม การเปลี่ยนแปลงในการ set up ผู้เล่นจำเป็นจะต้องนั่งฝั่งตรงข้ามกันครับ และต้องทะแยงมุมกันด้วย การเปลี่ยนแปลงในการเล่น ในระหว่างเกม unit เพื่อนร่วมทีมของคุณจะถือว่าเป็นพันธมิตรของคุณ คุณไม่สามารถใช้ unit เหล่านี้ในการทำ action ของตาคุณได้ แต่คุณสามารถใช้ความสามารถของ unit ของคุณกับพันธมิตรได้ เช่นการฟื้นฟูพลัง การครอบครองพื้นที่ พื้นที่ควบคุมจะเปิดใช้งานด้วยเงื่อนไขเดียวกับการเล่นโหมดเกมพื้นฐานครับ ระดับการควบคุมของคุณจะเลื่อนไปข้างหน้า เมื่อ unit สีของคุณอยู่ในพื้นที่ควบคุมในตอนเริ่มตาเล่นของคุณ และทีมของคุณมี unit ในพื้นที่ควบคุมมากกว่าทีมตรงข้าม โหมด Battle Free for All สำหรับผู้เล่น สองถึงสี่ คน โหมดนี้จะต่างออกไปตรงที่เป้าหมายของเกมจะเปลี่ยนเป็นการจับ unit และการครอบครอง Artifact แทน การเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์และการ set up ไม่ต้องใช้การ์ดควบคุม และใช้เพียงโทเค็นธงหนึ่งอัน วางไว้ตรงกลางของกระดานเรียกว่า Artifact ครับ ใช้ด้านหลังของแผ่นม้วนแผนที่จะมีพื้นที่ Artifact ตรงกลาง เพื่อวางโทเค็นธงบนพื้นที่ Artifact แล้วจึงสร้างแผนที่สนามรบครับ เรามาดูความสามารถของ Artifact กันครับ ผู้ที่ครอบครอง Artifact ได้นั้นจะต้องสิ้นสุดการเคลื่อนที่บนพื้นที่ของ Artifact ครับ โดย Artifact เนี่ยจะมอบพลังให้กับผู้ที่ครอบครอง ดังนี้ ลบหนึ่งการเคลื่อนที่ครับ บวกหนึ่งระยะการโจมตีระยะไกล และการโจมตีด้วยเวทมนต์ บวกหนึ่งการโจมตีระยะประชิดครับ การสูญเสีย Artifact หากผู้ครอบครอง Artifact เนี่ยถูกผลักให้กระเด็น จากการโจมตีระยะประชิดเนี่ย unit ที่ทำการผลักจะสามารถขโมย Artifact ได้ และนำไปวางไว้บนการ์ดของตัวเอง หากผู้ครอบครอง Artifact ถูกจับ Artifact จะตกลงบนพื้นที่ที่ unit ตัวนั้นอยู่ ก่อนที่จะถูกหยิบออกจากแผนที่ คุณไม่สามารถส่งต่อ Artifact ระหว่าง unit ของคุณได้ เมื่อ unit ตัวนั้นหยิบขึ้นมา Artifact จะอยู่บนตัว unit ตัวนั้นจนกว่ามันจะถูกขโมยด้วยการผลัก หรือเมื่อผู้ครอบครอง Artifact ถูกจับ การจบเกมและการนับคะแนน การประกาศจบเกมจะเริ่มขึ้นหลังจากผู้เล่นคนใดคนหนึ่งจับ unit ศัตรูได้สามตัว จากนั้นผู้เล่นอื่นๆจะได้เข้าตาเล่นเพิ่มอีกคนละหนึ่งตา แต่ผู้เล่นที่ประกาศจบเกมจะไม่ได้เข้าตาเล่นอีก สำหรับเกมการนับคะแนน ผู้เล่นได้คะแนนตามปกติ ก็คือ unit ที่ตัวเองรอด unit ที่จับมาได้ คะแนนในหมู่บ้านที่ตัวเองยึดครอง นอกจากนี้ผู้เล่นที่ครอบครอง Artifact อยู่ จะได้รับเพิ่มอีกสามคะแนนครับ โหมดลุยเดี่ยว คุณมีเพียงตัวคนเดียวเท่านั้นในการทำภารกิจตามล่าคริสตัลปริศนา คริสตัลเนี่ยแต่ละอันจะถูกซ่อนไว้อย่างแน่นหนาใน dungeon ทั้งหกของสนามรบ คุณจำเป็นจะต้องเก็บคริสตัลให้ทันก่อนที่เวลาจะหมดครับ อุปกรณ์เสริมสำหรับโหมดลุยเดี่ยว การ์ดศัตรูโหมดลุยเดี่ยว เก้า ใบ การ์ด dungeon อีก หก ใบ การเปลี่ยนแปลงในการ set up ให้ set up เหมือนกับการเล่นโหมดการแข่งขันสำหรับผู้เล่น สอง คน โดยเลือก token unit หนึ่ง ชุดสำหรับตัวเอง และ token unit สำหรับศัตรูโหมดลุยเดี่ยวอีก หนึ่ง ชุด โดยการเปลี่ยนแปลงมีตามนี้ครับ แจกการ์ด unit การ์ดตัวละครให้ตัวเองคลาสละ สอง ใบ คลาสหนึ่งเก็บไว้เอง อีกคลาสส่งให้ศัตรูพลิกการ์ดทั้งหมดของศัตรูให้เป็นด้านศัตรูโหมดลุยเดี่ยว และเรียงลำดับตามนี้ครับ นักรบ อสุรกาย โจร และนักเวทครับ และวางคริสตัลแห่งเกียรติยศ พลิกการ์ดควบคุมเพื่อแสดงด้านตัวจับเวลา จากนั้นนำตัวนับ mana หนึ่งอันที่ไม่ได้ใช้ วางบนช่อง เจ็ด และเรียกโทเค็นนั้นว่าโทเค็นนับเวลาครับ แจกการ์ดกลยุทธ์ให้ตัวเองตามปกติ แต่ไม่ต้องแจกให้ศัตรูนะครับ คุณสามารถเลือกตำแหน่งเกิดจุดใดก็ได้ วาง unit สองตัวของคุณในจุดเริ่มต้นจุดแรก และอีก สอง ตัววางในจุดเริ่มต้นในแนวทะแยงมุมครับ การวาง unit ศัตรูโหมดลุยเดี่ยวนั้น เราจำเป็นจะต้องนำโทเค็นศัตรูลุยเดี่ยว สี่ ตัวใส่ไว้บนฝ่ามือของคุณ ประกบและเขย่าเบาๆครับ ให้โทเค็นหนึ่งตัวหล่นลงมา จากนั้นทำอย่างเดียวกันกับโทเค็นธงสามอันครับ หยิบ unit ศัตรูตัวนั้นไปวางบนพื้นที่จุดยุทธศาสตร์ของพื้นที่ควบคุมที่สีตรงกับธงนั้นครับ ทำซ้ำไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเหลือ unit ตัวสุดท้าย ส่วน unit ตัวสุดท้ายให้เราวางไว้ติดกับ unit ตัวสุดท้ายที่เราวางไว้ครับ โดยการวางเนี่ยเราจะใช้เข็มทิศตัดสินครับ
จั่วการ์ดศัตรูโหมดลุยเดี่ยวหนึ่งใบ ดูจากทิศทางมุมขวาบน ให้ดูว่าทิศทางหันไปทางไหนครับ และเราวางตัวไว้ตรงนั้นเลย
เป้าหมายของศัตรูคือจับ unit ทั้งหมดของคุณ หรือถ่วงให้เวลาหมดครับ อันดับแรกเลื่อนโทเค็นเวลาไปข้างหน้า หนึ่ง ช่องบนการ์ดจับเวลา จากนั้นทำสี่ action เหมือนกับเกมปกติเลย เมื่อโทเค็นนับเวลาไปที่ช่องศูนย์เมื่อไหร่ เกมจะจบลงและคุณจะแพ้ในเกมนั้นทันทีครับ ต่อมาการที่เราจะไปหาคริสตัลได้นั้นเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเข้าไปใน dungeon ครับ โดยการเข้าไปใน dungeon เนี่ย คุณสามารถเลือกเข้าไปใน dungeon ได้ ถ้าไม่มี unit อยู่บนนั้นครับ หากเป็นไปตามเงื่อนไขดังกล่าวแล้วหงายกล่องขึ้นและเข้าสู่ dungeon ทันทีครับ การสำรวจ dungeon ผู้เล่นสามารถมี unit อยู่ใน dungeon ได้แต่ละแห่งได้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น ในขณะที่ unit ที่อยู่ใน dungeon เนี่ยพื้นที่ที่กล่องนั้นครอบคลุมจะถือว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าไปได้ครับ unit ไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านบนกล่องไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามครับ คุณจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามกฎปกติทั้งหมดในการทำ action ใน dungeon เป็นไปได้ว่า unit จะต้องอยู่ใน dungeon นั้นหลายตาเล่น จนกว่าจะสำรวจ dungeon เสร็จ โดยใน dungeon นั้นจะมีพื้นที่ลักษณะต่างๆครับ ทางเข้าเมื่อเข้าสู่ dungeon ครั้งแรก unit ของคุณจะอยู่ที่จุดจุดนั้นครับ แหล่งน้ำการเคลื่อนที่เข้าแหล่งน้ำจำเป็นจะต้องเสียหนึ่งเท้า แต่การเคลื่อนที่ออกไม่ต้องเสียเพิ่มครับ monster แบบสุ่ม จั่วการ์ด monster จากกองการ์ดศัตรูโหมดลุยเดี่ยวหนึ่งใบ แสดงผลตามที่การ์ดระบุไว้ จากนั้นทิ้งการ์ดลงบนกองทิ้ง การจั่วการ์ด monster นี้ไม่นับเป็นการทำ action นะครับหินถล่ม ก่อนที่จะเข้าสู่พื้นที่นี้ คุณจำเป็นจะต้องทอยลูกเต๋าตามจำนวนเท่ากับเมื่อคุณพยายามจะผลัก ถ้าคุณทอยได้ผลักอย่างน้อยหนึ่งคุณสามารถเข้าสู่พื้นที่นี้ได้ครับ หากทอยไม่ได้ผลักเลย คุณจำเป็นต้องเสียสองเท้า และสามารถลองได้อีกครั้ง ถ้าคุณยังมีเท้าเหลืออยู่ กับดักเมื่อคุณเข้าสู่พื้นที่นี้ ให้ทอยลูกเต๋าสามลูก คุณจะเสียสองหัวใจสำหรับหน้ากระสุนแต่ละลูกที่ทอยได้ ประตูล็อกมีเพียงโจรเท่านั้นที่สามารถเข้าพื้นที่นี้ได้ ม่านเวทมนต์มีเพียงนักเวทเท่านั้นที่สามารถเข้าพื้นที่นี้ได้ โดยการเข้าพื้นที่นั้นจะเป็นจะต้องจ่ายสองมานาเพื่อเข้าสู่พื้นที่นี้ครับ สมบัติคริสตัลเมื่อมาถึงพื้นที่นี้ คุณเก็บคริสตัลใน dungeon ได้สำเร็จครับ ออกจาก dungeon แล้วพลิกการ์ด dungeon เป็นด้านควบคุมสีเขียวครับ จัดกล่องต่างๆให้อยู่ในสภาพเดิม วาง unit บนพื้นที่ประตูที่เปิดอยู่ คุณสามารถใช้ผลโบนัสแบบใช้ครั้งเดียวที่ระบุไว้ตามคริสตัลได้ทันที จากนั้นพลิกการ์ด dungeon ที่ตรงกันจากด้านสีแดงเป็นด้านสีเขียว เพื่อแสดงว่าคุณใช้ความสามารถของคริสตัลนั้นแล้ว dungeon สุดท้ายคริสตัลแห่งเกียรติยศ การเก็บคริสตัลของ dungeon ที่ใหญ่ที่สุด จะไม่ได้ผลโบนัสเหมือนปกติ แต่จะช่วยทำให้เราชนะเกมนี้นั่นเอง ตาเล่นของศัตรูโหมดลุยเดี่ยว หลังจากจบตาเล่นของคุณศัตรูโหมดลุยเดี่ยวจะเข้าตาเล่น โดยใช้งาน unit เพียงตัวเดียวจากที่มี จั่วการ์ดศัตรูโหมดลุยเดี่ยว เพื่อดูว่า unit ตัวไหนจะถูกใช้งาน การ์ดที่จั่วได้ให้นำไปวางไว้ใต้การ์ด unit ที่ตรงกัน หาก unit ตัวนั้นถูกใช้งานแล้วหรือระบุว่าซ้ายสุด แทนที่จะเป็นคลาสของ unit unit ที่ยังไม่ได้ถูกใช้งาน ซึ่งอยู่ทางซ้ายสุดของแถวจะถูกใช้งานแทน ตอนเริ่มตาของศัตรูถ้า unit ทุกตัวมีการ์ดศัตรูโหมดลุยเดี่ยว วางไว้อยู่ข้างใต้อยู่แล้ว นำการ์ดศัตรูโหมดลุยเดี่ยวทั้งหมด รวมถึงการ์ดที่อยู่ในกองทิ้งนำมาสับเข้าด้วยกันแล้ววางเป็นกองใหม่ ต่อมาการใช้งาน unit ศัตรูโหมดลุยเดี่ยว เมื่อใช้งาน unit ศัตรูโหมดลุยเดี่ยวให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ตรวจสอบว่าโจมตีระยะประชิดได้หรือเปล่า ตรวจสอบว่าโจมตีระยะไกลหรือเวทมนต์ได้หรือไม่ ทำการเคลื่อนที่ ตรวจสอบอีกครั้งว่าโจมตีระยะประชิดได้ไหม และตรวจสอบว่าโจมตีระยะไกลหรือเวทมนต์ได้ไหม ต่อมาครับ unit ศัตรูโหมดลุยเดี่ยวที่อ่อนกำลัง หาก unit ศัตรูโหมดลุยเดี่ยวที่เราใช้งานอยู่นั้นอ่อนกำลัง unit จะยังได้เข้าตาเล่นอยู่ แต่จะต้องหยุดหลังจากขั้นตอนที่สามของการใช้งาน และจะไม่ทำขั้นตอนสี่และห้าครับ เมื่อจบตาเล่นของ unit ที่ถูกใช้งาน หยิบโทเค็นอ่อนกำลังบน unit ตัวนั้นออกครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตรวจสอบว่าโจมตีระยะประชิดได้หรือเปล่า หาก unit ของศัตรูที่อยู่ติดกับ unit ของคุณ ศัตรูจะทำการโจมตีระยะประชิดทันที ศัตรูโหมดลุยเดี่ยวจะทอยเต๋าเพื่อพยายามผลัก unit ของคุณเสมอ โดยอิงจากไอคอนที่แสดงบนการ์ด หากศัตรูมีเป้าหมายให้โจมตีมากกว่าหนึ่งตัว ศัตรูจะใช้เข็มทิศตัดสินบนการ์ดศัตรูโหมดลุยเดี่ยวที่จั่วมาเพื่อตัดสินเป้าหมาย ขั้นตอนที่สอง ตรวจสอบว่าโจมตีระยะไกลหรือใช้เวทมนต์ได้หรือเปล่า หากศัตรูมีการโจมตีระยะไกลหรือเวทมนต์ ศัตรูจะพยายามโจมตีด้วยการโจมตีประเภทนั้น ตรวจสอบว่า unit ตัวนั้นอยู่ในระยะการโจมตีของ unit ศัตรูหรือเปล่า และใช้เข็มทิศตัดสินในการเลือกเป้าหมายที่จะถูกโจมตี ทำเช่นเดียวกับการโจมตีระยะประชิดครับ โดยนับจากทิศที่ลูกศรเข็มทิศชี้ไป และวนไปตามเข็มนาฬิกา จนกว่าจะเจอเป้าหมายครับ การโจมตีสวนของศัตรูโหมดลุยเดี่ยว หลังจากการโจมตี unit ศัตรู ศัตรูจะตรวจสอบเสมอว่าโจมตีกลับได้หรือเปล่า ก่อนอื่นตรวจสอบว่าโจมตีระยะประชิดได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ตรวจสอบว่าโจมตีระยะไกลหรือเวทมนต์ได้หรือไม่ หากศัตรูอ่อนกำลังอยู่ศัตรูตัวนั้นจะเสียสองหัวใจเพื่อเอาโทเค็นอ่อนกำลังออกทันที ก่อนจะทำการโจมตี ขั้นตอนที่สาม การเคลื่อนที่ครับ หากศัตรูโหมดลุยเดี่ยวไม่สามารถโจมตีได้จากขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองศัตรูจะทำ action การเคลื่อนที่ในขั้นตอนที่สามครับ โดยจะพยายามเคลื่อนที่ไปหา unit ของคุณที่อยู่ใกล้ที่สุดเสมอ โดยมันเนี่ยไม่สนใจทั้งลักษณะของภูมิประเทศ หากเป็นไปได้ศัตรูโหมดลุยเดี่ยวจะพยายามเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งที่โจมตีได้ แต่หากไม่สามารถหาพื้นที่ดังกล่าวได้ มันจะมองหา unit ที่ใกล้ที่สุดเป็นตัวถัดไป เมื่อเป้าหมายมีระยะห่างเท่ากัน จะตัดสินเป้าหมายโดยใช้เข็มทิศตัดสิน เช่นเดียวกับการเลือก unit ที่จะถูกโจมตีตามปกติ การเคลื่อนที่ไปตามเข็มทิศ เมื่อเคลื่อนที่ unit ศัตรูจะเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายของมันเท่าที่มันมีแต้มเคลื่อนที่เหลือ และเท่ากับที่กฎจะอนุญาต การเคลื่อนที่นี้แบ่งออกเป็นสองขั้นตอนครับ โดยอาศัยทิศทางที่เข็มทิศชี้นำ เข็มทิศจะกำหนดว่า unit ศัตรูจะเคลื่อนที่ไปแนวตั้ง หรือแนวนอน ถ้าเป็น N กับ S unit จะขึ้นไปที่แนวตั้ง ส่วน E กับ W เนี่ยจะเป็นแนวนอนครับ จากนั้นศัตรูจะหันและเคลื่อนที่ไปตามแนวไปยังเป้าหมาย การปีน เมื่อจั่วได้การ์ดศัตรูโหมดลุยเดี่ยวที่มีโบนัส การปีน unit ศัตรูตัวนั้นจะพยายามเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ยกระดับ โดยจะเลือกพื้นที่ที่สูงกว่าจุดเริ่มต้นที่อยู่ใกล้ที่สุดของตัวมัน หากระยะห่างเท่ากัน ให้ตัดสินด้วยเข็มทิศตามปกติ การจับศัตรูและการเพิ่มเวลา เมื่อคุณสามารถจับศัตรูได้ คุณจะได้เลื่อนตัวจับเวลาย้อนหลังสองช่องทันที ซึ่งจะทำให้คุณมีเวลาในการทำภารกิจตามล่าหาคริสตัลนานขึ้น การจบเกมในโหมดลุยเดี่ยว คุณชนะเมื่อเก็บคริสตัลแห่งเกียรติยศได้ คุณแพ้ถ้าศัตรูโหมดลุยเดี่ยวจับ unit ของคุณได้ทั้งหมด ถ้าโทเค็นเวลาเลื่อนมาอยู่ที่ช่องศูนย์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมมหากาพย์กลยุทธ์ฉบับจิ๋วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพจของสยามบอร์ดเกมด้วยสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ